สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ทำดีเราชม ทำชั่วเขาด่า ตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครทั้งทั้งนั้นนะครับ วันนี้พบกับอดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับ พี่เอสมชายแสวงการ สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับนุครับ
พี่เอเมื่อวันศุกร์พี่เอเข้าไปที่ศาลด้วยนะครับ ไปไปฟังคุณเอ่อแพทองธารเนี่ยครับ ทีนี้พี่เอบอกว่าพี่เอเนี่ยฟังคลิปของคุณแพทองธารเนี่ยมาสิบกว่าครั้ง รวมไปถึงพี่เอเนี่ยเป็นคนอ่านฉบับแปล ที่ถอดข้อความเนี่ยอย่างถูกต้องว่าคุณฮวดพูดอะไรแปลอะไร คือซึ่งถ้าเราฟังจากคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ มันมีข้อมูลไหนที่ชี้เชาะเจาะจงไปไหมว่าคุณแพทองธารผิดเต็มประตู ผิดแบบเถียงไม่ได้
ประการที่หนึ่งคือเอกสารที่ผมลง Facebook เป็นเอกสารจริงของหน่วยความมั่นคงถอดเทป มีทหารและตำรวจเซ็นลงนามรับรอง เอกสารนี้เข้าใจว่าถ้าสวสามสิบหกท่านได้รับน่าจะส่งศาลรัฐธรรมนูญเป็นเอกสารประกอบ เพราะถือว่าเป็นทางการ หรือศาลท่านอาจจะเรียกจากหน่วยความมั่นคงนั้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ประการที่สองเมื่อฟังเทปประกอบเอกสารคำแปลที่ถูกต้องเราจะเห็นความในของนายฮวด ซึ่งพูดกับคุณเซนด้วยความเข้าใจ ที่ประชาชนไทยฟังภาษาเขมรไม่เข้าใจ ประกอบกับบริบทคือนายเคียงฮวดเนี่ยได้มาพบคุณแพทองธาร คุณภูมิธรรม คุณมาริศและคุณหมอพรหมินทร์ที่โรงแรมโรสวูดในบ่ายวันอาทิตย์ ที่ สิบห้า มิถุนายน มิได้เป็นการโทรศัพท์ของนายเคียงฮวดที่เป็นสายที่สามระหว่างคุณแพทองธารกับคุณฮุนเซนที่พนมเปญ แต่นายเคียงฮวดมาอยู่ที่โรงแรมโรสวูดซึ่งเป็นของครอบครัวคุณแพทองธาร ความลับที่คุณเคียงฮวดนำมาบอกกล่าวกับคุณแพทองธารก็ดี หรือที่ได้รับจากนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศ เลขาธิการนายก คือเรื่องอะไรยังเป็นความลับดำมืดนะครับ แต่สิ่งที่ปรากฏคือนายเคียงฮวดได้พูดภาษาเขมรกับนายฮุนเซนมีหลายท่อนที่บ่งบอกถึงการร่วงรู้ความลับ และผมเชื่อว่าไม่ใช่การแปลผิด แต่เป็นการแปลถูกจากความเข้าใจที่ได้รับจากการสื่อสารในโต๊ะประชุมที่โรงแรมโรสวูดครับ สิ่งที่คุณนุถามเนี่ยผมลงรายละเอียดให้เลยก็ได้ยกตัวอย่างนะ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าถ้าไปเอาคลิปเสียงมาบวกกับเอกสารที่ผมโพสต์ใน
อือฮึ
Facebook เนี่ยจะเห็นเช่นข้อความในเคียงฮวดที่บอกกับคุณเซนนาทีที่ สิบสาม จุดศูนย์สาม แปลให้คุณเซนฟังเป็นภาษาเขมรถอดความเป็นภาษาไทยบอกว่า พ่อครับ เขาเขาเนี่ยหมายถึงแพทองธารนะบอกว่าพ่ออยากได้อะไรพ่อส่งข้อความหาอิงได้เลย จะทำอิงจะทำให้พ่อ สิ่งที่เมื่อพ่อโพสต์ นี่คือนายเคียงวดแปล และเอาความเข้าใจตัวเองที่ได้รับฟังบอกว่าแพทองธารยอมรับจะทำทุกอย่างตามที่ฮุนเซนต้องการ
ครับ
นาทีที่ สิบหก จุดสี่สาม นายเคียงหวดแปลให้ฮุนเซนเป็นภาษาเขมรถอดความเป็นภาษาไทยตาม ที่ราชการไทยแปลถูกต้องคือเขา คือแพทองธารบอกว่าเมื่อทำงานนั้นเสร็จแล้ว นั่นหมายถึงการอะไรครับเปิดด่าน จะกลับมารายงานให้คุณพ่อ ทราบ ครับ ชัดไหมครับว่าคุณแพทองธารไปรับคำสั่งคุณฮุนเซน ซึ่ง ผิดใน ประมวลจริยธรรมตั้งแต่เรื่องต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเอกสถาบันพระมหากษัตริย์ เอกราชอธิปไตยบูรณภาพแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยของประชาชน ผิดในข้อหาที่กระทำการใดๆที่เสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง ผิดที่ไปคบหาสมาคมกับคู่กรณีผู้ประพฤติผิดกฎหมาย และผิดในฐานะไม่รักษาความลับราชการตามกฎหมายและระเบียบแบบแผนของทางราชการ
ครับ
ยังรวมถึงอีกสิ่งที่คุณแพทองธารพูดเป็นภาษาไทยนี่แหละ นะครับย้ำซ้ำกันอีกครั้งก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยไม่ต้องล่วงเข้าไปถึงในการไต่สวนเลยไม่อยากให้อังเคิลไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าถ้าไปฟังแม่ทัพภาคที่สองเป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย แม่ทัพภาคที่สองเป็นคนของกองทัพไทยเป็นคนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์บอกว่าคนของตัวเองซึ่งกำลังคุมกำลังรบ ประชิดชายแดนที่กัมพูชากำลังจะบุกเข้ามาและมีการบุกเข้ามาแล้วปะทะทหารไทยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมมีการขุดคูเรตตั้งปืนกลเข้ามาในดินแดนไทยลึกเข้ามา หกร้อยห้าสิบ เมตร และมีการเคลื่อนกำลังประชิดตลอดแนว แปดร้อย กิโลเมตรไทยกัมพูชาตั้งแต่ช่องบกยันจันทบุรีตราด ว่าแม่ทัพภาคที่สองคือฝ่ายตรงข้ามกับเรานั่นหมายถึงว่าเราคือนายกรัฐมนตรีแพทองธาร กับฮุนเซนเป็นฝ่ายหนึ่งแม่ทัพภาคที่สอง ซึ่งคุมกำลังรบเป็นฝ่ายตรงข้าม อันเนี้ยไม่ได้นะครับถัดมาอีกยังบอกว่า เพราะตอนนั้นเขาคือแม่ทัพภาคสองอยากจะดูเท่ เขาก็จะพูดอะไรออกไม่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ เรียนถามพี่น้องประชาชนคนไทยหกสิบห้าล้านคนครับ วันนี้แม่ทัพกุ้งหรือแม่ทัพบุญสินภาคกลางมีอะไรที่ทำให้ไม่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้าง ย้ำนะครับที่ท่านทำทั้งหมดเสียสละชีวิตเลือดเนื้อการต่อสู้จนนาทีสุดท้ายก่อนเกษียณอีกไม่นานนี้เพื่อประโยชน์ประเทศชาติมิได้มีผลประโยชน์ส่วนตนของครอบครัวในการแบ่งแหล่งพลังงานคนละครึ่งเหมือนคนบางครอบครัวไม่มีผลประโยชน์เรื่องบ่อนคาสิโนไม่มีผลประโยชน์เรื่อง digital coin ไม่มีผลประโยชน์ในการไปแต่งงานข้ามตระกูลของตระกูลบางตระกูล แล้วก็ในการนำพาคนคดีก่อการร้ายคดีหมิ่นสถาบันหนึ่งหนึ่งสองไปอยู่ในประเทศกัมพูชาแม่ทัพบุญสินภาคกลางผมยืนยันแทนท่านได้เลยว่าท่านมีประโยชน์ต่อประเทศชาติมากกว่าใครบางคน
ทีนี้จากที่พี่เอกพูดมาเนี่ยมันก็ฟันธงได้เลยไหมคะว่าคุณแพทองธารเนี่ยผิดแน่นอนยังไงหัวก็ขาดวันที่ ยี่สิบเก้า นี้
ผมวินิจฉัยส่วนตนนอกศาลในฐานะนักวิชาการนอกแล้วกันนะว่าผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องพ้นจากตำแหน่งเพราะไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงไม่มีคุณสมบัติเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ อ่ะ อ่ะ สิ่งที่พี่สมชายเอ่อวินิจฉัยออกมานะคะก็ตรงกับใจคนไทยเกือบทั้งประเทศเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีโอกาสไหมที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะตัดสินออกมาค้านกับเสียงของประชาชน ถ้าเกิดมีการตัดสินค้านออกมาเนี่ยคำว่าถุงขนมมันจะลอยเคว้งคว้างไปทั้งประเทศ แล้วก็จะสรุปมาว่าศาลตัดสินไปเพราะถุงขนม
เรียนให้พี่น้องประชาชนตั้งสติให้ดีเพราะว่าเราเห็นกัมพูชาก็ fake news เยอะมากเลยนะครับในประเทศไทยก็ fake news เยอะมากไอ้ข่าวลือมันก็มีได้สามทางหนึ่งเป็นข่าวจริงที่มาก่อนเวลาสองสร้างขึ้นเพื่อ discredit ของตุลาการหรือสามสร้างขึ้นเพื่อ discredit ของคู่ความในคดีอาจจะเป็นคุณแพทองธารก็ได้นะครับหรือเป็นเพื่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะดักทางไว้ก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่รับข่าวลือเข้ามาแต่รับรับว่ามีแต่ผมไม่เชื่อนะครับแล้วต้องยืนยันว่าหนึ่งคือเราต้องเชื่อมั่นในหลักนิติธรรมสองคือเราเชื่อมั่นในองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแม้หลายครั้งในคำวินิจฉัยจะชอบใจไม่ถูกใจก็ตามเนี่ยแต่เราควรไปศึกษาให้ดีในรายละเอียดนะครับแล้วก็เรียนว่าในอดีตที่ผ่านมาคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคดีซุกหุ้นของคุณทักษิณระบุชัดเจนครับว่ามติดังกล่าวเนี่ยมันสร้างความวิกฤตให้กับประเทศแล้วมติที่แท้จริงไม่ใช่แปดต่อเจ็ดมติที่แท้จริงเนี่ยตัดสินให้คุณทักษิณผิดเจ็ดคนไม่ผิดหกคนไม่ลงคะแนนหกสองคนแต่มีการเอามารวมกันเป็นแปดต่อเจ็ดแล้วสร้างวิกฤตให้ประเทศมาจนถึงวันนี้สร้างความบอบช้ำมายี่สิบกว่าปีเกิดการที่ฆ่าฟันกันตายของ มวลชนไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงอะไรต่างๆวันนี้วิกฤต จากคลิปดังกล่าวก็เกิดการบาดเจ็บล้มตายของ พี่น้องประชาชนเราเห็นนะครับที่การยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ เซเว่น อีเลฟเว่น มีเด็กตาย มีพลเรือนตายแปดคนมีการยิงที่โรงพยาบาลและโรงพยาบาลรพสตสิบเอ็ดแห่งมีการยิงศูนย์เด็กเล็กมีการยิงใส่บ้านเรือนราษฎรมีการวางกับระเบิดทหารไทยขาขาดไปจำนวนมากและบาดเจ็บอีกจำนวนมากต้นเหตุทั้งหมดมาจากวิกฤตไทยกัมพูชาที่มีประโยชน์ทับซ้อน และปฐมเหตุ มันเริ่มต้น มาจากคลิปดังกล่าว ความขัดแย้งของผู้นำที่สร้างสงครามตัวแทนก็ดีหรือจะรับรู้ร่วมกันหรือไม่ก็ตามได้ทำให้เกิด บาดแผลและได้เกิดข้อพิพาทและยังไม่มีท่าทีจะยุติลงได้โดยง่าย นะครับอาจจะเกิดบาดแผลซ้ำ ถ้าคำวินิจฉัยในอนาคตไม่สามารถอธิบายได้ไม่ว่าจะออกมา ให้คุณแพทองธารหลุดหรือไม่หลุดก็ตามแต่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จะเป็นคำวินิจฉัยที่ผูกพันทุกองค์กร ผมเชื่อมั่นนะครับจะอธิบายให้สังคมได้เข้าใจได้ว่าเหตุใดท่านมีคำวินิจฉัยไม่ว่าคะแนนเท่าไหร่ต้องอธิบายตามหลัก นิติธรรมได้ อธิบายถูกต้องตามกฎหมายในหลักนิติรัฐได้ อธิบายให้พี่น้องประชาชนคนไทยหกสิบห้าล้านคนที่ได้ฟังคลิปทั้งหมดแล้วเข้าใจได้อย่างถูกต้องไม่ต้องเอาใจใครครับ เอาหลักกฎหมายเป็นตัวตั้งเอาหลักความยุติธรรมความคงอยู่ของ เอกราชอธิปไตยของประเทศไทยเป็นตัวตั้งเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าศาลรัฐธรรมนูญ มีคำอธิบายในคำวินิจฉัยครับ
เราต้องเชื่อมั่นในศาลรัฐธรรมนูญอย่างที่พี่เอบอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นหลักตอนนี้ที่คนไทยเหลืออยู่นะครับ เพราะว่านิติบัญญัติกับบริหารก็เน่าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ ตุลาการที่เราจะยึดไปนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งโจมตีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ทีนี้ต้องถามพี่เอต่อไปว่าไม่ว่าคุณอิงรอด สมมติว่าคุณอิงรอด ก็คุณอิงก็คงอาจจะต้องลาออก เพราะว่าอาจจะเจอศาลประชาชนแทน แต่ถ้าคุณอิงไม่รอดเนี่ยยังไงก็ต้องเปลี่ยนตัวนายก สถานการณ์หลังจากที่คุณอิงเนี่ยไม่อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ใครจะมาเป็นนายกคนต่อไปคุณชัยเกษม คุณพีรพันธ์ หรือมีแหล่งข่าวบอกว่าจะคุณอนุทินจะลุกขึ้นมา ตั้งรัฐบาลแข่งกับคุณทักษิณ พี่สมชายช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยอะครับ
ก็เป็นไปได้ครับผมผมเรียนว่า เรื่องของ สิ่งที่เราต้องเอาให้ชัดก่อนก็คือว่าผมยืนยันมาตลอดนะครับว่าคุณแพทองธารควรลาออกตั้งแต่ต้นแต่จนถึงวันนี้เธอยังไม่ลาออกก็ยังมีเวลาแต่ถ้าเธอลาออกก่อนก็มีเวลาจัดรัฐบาลเร็วขึ้นแต่ถ้าเธอไม่ลาออกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเธอออก ยังไงก็ต้องจัดรัฐบาลใหม่ นะครับก็เหลือแคนดิเดตในรัฐธรรมนูญก็คือคุณชัยเกษม นะครับซึ่งก็มีปัญหาสุขภาพบางส่วน คุณอนุทินคุณพีรพันธ์พลเอกประวิตรคุณจุรินทร์
ครับ
พลเอกประยุทธ์ก็ยังอยู่ในบัญชีแต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านไปเป็นองคมนตรีแล้ว ก็ต้อง ถวายการลาออกมาได้หรือไม่ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าเอาตามระบอบรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ยังถือว่ามีรายชื่ออยู่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นที่หนึ่งซีนารีโอว่า คุณชัยเกษมจัดรัฐบาล แล้วคุณอนุทินจัดรัฐบาลแข่งก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเห็นพรรคประชาชนบอกว่าจะไปร่วมมือกับคุณอนุทิน ถ้า คุณอนุทินรวมกับพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคแยกตัวจากพรรคเพื่อไทยออกไปก็จัดตั้งสำเร็จครับแต่ว่าพรรคประชาชนก็เสียดายนะ ว่าไอ้เรื่องสถาบันน่ะที่คุณยังไม่ค่อยชัดเจนเนี่ย เอาให้ชัดนะครับว่ามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องไป มีประเด็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับที่คนไทยไม่ค่อยสบายใจในเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่าอ้างว่าศาลห้ามผมคิดว่าเป็นการแสดงออกว่าเออคุณเป็นคนหนุ่มสาวคุณอยากทำงานเพื่อประเทศชาติและความมั่นคงของราชอาณาจักรก็มีเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ผมก็อยากให้เขามาทดลองเป็นรัฐบาลนะ จะได้แสดงว่าฝีมือกับฝีปากอะไรเก่งกว่ากัน ผมอยากให้เขาทำงานให้ดูนะครับแล้วประชาชนก็จะได้เข้าใจว่าเออทำงานเป็นนะคราวหน้าก็เลือกถ้าทำงานไม่เป็นคราวหน้าก็อย่าเลือก นะครับคุณอนุทินเป็นนายกก็ได้ครับแต่ถ้าคุณชัยเกษมเป็นเป็นต่อก็ต้องมีคำอธิบายว่าเอ้าจัดมาสองรัฐบาลแล้วนะเศรษฐามาคุณแพทองธารเออถ้าคุณชัยเกษมเนี่ย
เศรษฐา
ก็ต้องอธิบายต่อว่ากัมพูชาจะเอายังไงดี จะมีโทรศัพท์คลิปลับกับคุณฮุนเซนอีกหรือเปล่าหรือคุณฮุนเซนจะแบล็กเมลอะไรอีกหรือเปล่า เศรษฐกิจจะเป็นยังไงจะแจกเงินดิจิตอลต่อหรือไม่ แล้วจะเดินประเทศชาติไปยังไงสองปีนี้บอบช้ำพอสมควรแล้ว ผมว่าทางที่ดีผมไม่ได้มายุ่งอะไรกับการเชียร์คุณอนุทินหรือไม่คุณอนุทินหรือคนอื่นนะ ผมว่าลองเปลี่ยนกันบ้างก็ดีนะ แล้วถ้าเปลี่ยนกันไม่ได้ก็ยุบสภาไปเลย นะแต่ว่าผมยังยืนยันนะว่าถ้าคุณแพทองธาร ตัดสินใจตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่ศาลวินิจฉัยแล้ว ยุบสภาไม่ได้แล้วรักษาการนายกไม่สามารถยุบสภาได้ผมยืนยันนะหลักการให้อำนาจของ นายกรัฐมนตรีในการแต่งตั้งครม.เพื่อทูลเกล้า หลักการยุบสภายังเป็นหลักเดียวกันแต่เอาละครับถ้าสมมติว่ามันเกิดวิกฤตแล้วคุณแพทองธารถูกพ้นไป หรือลาออกไปคุณภูมิธรรมรักษาการ จะเสนอ เพื่อยุบสภา แล้วมีการโปรดเกล้าลงมาก็ก็ต้องยอมรับตามนั้นก็ต้องถือว่าเป็นคำวินิจฉัยสูงสุดแล้วอันนั้นก็เข้าสู่หมวดการเลือกตั้งไปแต่ถ้า ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ในสภาแล้วเลือกนายกกัน ช้าบ้างเร็วบ้างก็ยังมี รัฐบาลรักษาการ ยังอยู่ครับผมก็คิดว่าการแก้ปัญหาของประเทศอย่าไปกังวลครับแม้กระทั่งไม่มีรัฐบาล การเมืองอยู่เนี่ยมันก็ยังมีรัฐธรรมนูญยังรองรับให้ปลัดเลือกกันเองเป็นรักษาการนายก ก็สามารถแก้ปัญหาประเทศได้นะ วันนี้คนไทยกับกองทัพเป็นอันหนึ่งเดียวกันครับเราไม่ได้กลัว เอ่อเรื่องไม่มีนายก เราไม่ได้กลัวไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมเลยเพราะที่มีอยู่ก็เหมือนไม่มีอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้น บางทีอาจไม่มีเสียดีกว่า
อืม อ่ะเห็นด้วยฮะไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้ทีนี้มีคำถามหนึ่งที่คนสงสัยกันมากบอกว่าถ้าคุณแพทองธารเนี่ยลาออก ที่ก่อนที่ศาลจะตัดสินเนี่ยถือว่าคดีเนี่ยถูกจำหน่ายออกไปบางคนบอกว่าต่อให้คุณแพทองธารลาออกไปศาลก็ต้องตัดสินอยู่ดีเพราะว่าศาลเงื้อดาบรออยู่แล้วยังไงก็ต้องตัดสินความจริงมันคืออะไรอะครับพี่เอ
ก็เป็นความเห็นทางกฎหมายที่แตกต่างกันได้แต่ในฐานะที่ผมเห็นเพียงแค่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือคำร้องของสว ซึ่งก็ ไม่ไม่มีไม่กี่หน้านะครับก็คือร้องว่าคุณแพทองธารไม่ซื่อสัตย์สุจริตประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้าเป็นเหตุที่ต้องพ้นจากตำแหน่ง รัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพราะคลิปนี้ อันนี้คือคำร้องเพราะเมื่อขอคำร้องแค่นี้เนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญก็ถ้าคุณแพทองธารลาออกไปก่อน ก็ไม่มีตัวความให้วินิจฉัยก็คือขาดคุณสมบัติรัฐมนตรีออกไปแล้วศาลก็วินิจฉัยไม่ได้ก็ยุติ การวินิจฉัยอันนี้เคยเกิดขึ้นในบางรัฐมนตรีที่ลาออกก่อนไปแล้ว นะครับเช่นกรณีที่ผมร้องคุณเศรษฐาเนี่ยคุณพิชิตลาออกเนี่ยศาลก็ไม่ได้วินิจฉัยคุณพิชิตชื่นบานนะครับวินิจฉัยเฉพาะคุณเศรษฐา แต่สิ่งที่ไม่เห็นในตัวที่สองคือ ในคำร้องเนี่ยเขาอาจจะมี เพิ่มเติม คือร้องว่าคุณแพทองธารผิดประมวลกฎหมายอาญาความมั่นคงหมวดสามที่ผมไปร้องสอบสวนกลางหรือมีความผิดอื่นตามหลักฐานหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เราไม่เห็น หรือศาลไต่สวนไปแล้วพบว่ามีความผิดอื่นนอกเหนือจากความผิด ที่ร้องมาแต่ต้นและผู้ร้องเนี่ย แถลงปิดคดีหรือมีคำร้องเพิ่มเติม อันนั้นน่ะศาลอาจจะเดินหน้าวินิจฉัยต่อแม้ลาออกแล้วครับ
ครับอ่ะคำถามสุดท้ายถามพี่เอกนะครับเรื่องมหนึ่งสี่สี่ที่พี่เอกไปฟ้องเอาไว้นะครับว่าจะถ้ามีผลจริงๆเนี่ยถ้าผิดจริงๆอาจจะล้างบางทั้งสสสวรวมถึงครมด้วยแต่ทีนี้เนี่ยคดีมันยังอยู่ที่ปปชยังไม่ไปศาลรัฐธรรมนูญสักทีสุดท้ายแล้วมันยังไงคะยังติดแงกอยู่ที่ปปชอยู่นะครับมันเลยหกสิบวันแล้ว
เท่าที่ทราบก็คือฝ่ายเลขาเนี่ยเขาทำเรื่องเสร็จหมดแล้ว สำนักงานเลขาปปชที่เป็นอนุนะครับเขาทำเสร็จแล้วก็รอบรรจุวาระของกรรมการปปชนะครับซึ่งก็ต้องให้กรรมการปปชท่านไปศึกษาข้อมูลที่ฝ่ายเลขาสำนักงานเขาทำขึ้นมาครับอันนี้เราก็ต้องให้เกียรติกรรมการเนาะเพียงแต่ว่า ผมเพิ่งไปทานกาแฟที่ปปชเมื่อครบหกสิบวันเดี๋ยวอีกสักพักก็ก็จะไปทานกาแฟอีกแต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะไป กำลังจะไปยื่นเรื่องเพิ่มในคดีคลิปฮุนเซนที่ปปชครับ เพราะว่าเราได้ไปร้องตำรวจสอบสวนกลางแล้วดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญาหมวดสามเนี่ยแล้วเราก็ยังเห็นจากการไต่สวนแล้วเราก็ยังเห็นว่าคดีที่ไปร้องปปชเนี่ย อาจจะยังอยู่ระหว่างการ พิจารณาไม่เสร็จ นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ไปร้องเพิ่มได้ นะครับเราก็จะนำหลักฐานบางประการเช่นคำถอดเทปที่เป็น เอกสารราชการ หนังสือของกองทัพที่ทำถึงเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วไม่ได้นำไปสู่การปฏิบัติจนกระทั่งวันนี้ก็ยังไม่มีการตัดอินเทอร์เน็ตระหว่างไทยกัมพูชาเลย มีการตัดไฟก็เฉพาะแค่
อืม
บริเวณอรัญญประเทศกับปอยเปตเท่านั้นที่อื่นๆยังไม่ได้ตัดเลย นะครับผลเหล่านี้เนี่ยนำไปสู่การที่ทำให้กัมพูชานั้นพูดง่ายๆว่าไม่เกรงกลัวรัฐบาลไทยต้องมาถูกกัมพูชาบุกเข้ามาโจมตีและยิงทหารตำรวจแล้วก็ยิงใส่บ้านเรือนราษฎรยิงใส่พี่น้องประชาชนจนกระทั่งเสียชีวิตเพราะฉะนั้นความเห็นผมกับคณะเราควรไปร้องเพิ่มที่ปปชเพื่อเอาผิดในเรื่องนี้ด้วยครับ
อ่า สิ่งที่พี่เอกไปไปยื่นเนี่ยก็คือเอาผิดกับคุณแพทองธารในเรื่องคดีอาญานะครับ นอกเหนือจากไปไปจากที่สวเขายื่นฟ้องแค่จริยธรรมอย่างเดียว เออเดี๋ยวก่อนนะพี่เอสั้นนิดนึง สุดท้ายแล้วตอนนี้เรายังไม่ได้ตัดเน็ตตัดไฟทางกัมพูชา ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอฮะ
ใช่ ใช่ครับ อินเทอร์เน็ตนี่ไม่ได้ตัดเลยครับ
โอ้มิน่า
ไฟฟ้าก็ตัดแค่เก้าจุด ไอ้ที่ call center สแกมเมอร์มันโทรเข้ามาได้ทุกวันเนี่ย มันก็ยังมาจากกัมพูชาที่เราไม่ตัดอินเทอร์เน็ตอะครับ
มิน่าเมื่อเช้าก็ได้รับอยู่ เมื่อวานก็ได้รับอยู่สงสัยอยู่เหมือนกัน ก็คือยังไม่ตัดเน็ตอีก
แล้วยังมีคนโดนหลอกลวงเมื่อวันก่อนได้รับฟังทางวิทยุอ่ะก็โดนไปอีกหลายล้านครับ
อ้าว แล้วทำไมถึงยังไม่ตัดอีกอะเพราะอะไรอะฮะ
ก็ต้องถามคุณแพทองธารครับเพราะว่าฮุนเซนโทรวันที่สิบห้า ขณะที่ขอให้เปิดด่าน มาตรการนี้ผบ.เหล่าทัพเสนอในเอกสารวันที่เก้ามิถุนายน ลงนามโดยพลเอกมนัสจันดีเสนาธิการทหาร เสนอมาตรการเพื่อกดดันทหารกัมพูชาที่รุกล้ำอธิปไตยไทย ด้วยมาตรการปิดด่านตัดอินเทอร์เน็ตตัดไฟฟ้าตลอดแนวพรมแดน นั่นคือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ของรัฐบาลไงครับ ผมจึงจะไปแจ้งดำเนินคดีเพิ่มที่ปปช ในวันพรุ่งนี้ครับ
ก็คือนายกยังไม่ได้สั่งการ ซึ่งนายกเป็นประธานสมชถูกไหมฮะ
ถูกต้องแล้วไปตั้งสบทกขึ้นมาทำหน้าที่แทน ทั้งที่สมชคือหน่วยใหญ่แต่สบทกเนี่ยเป็นหน่วยเล็กแล้วก็มีการตั้งคนนอกสมชเข้ามาอีกหลายคน แล้วก็การปฏิบัติการสบทกก็ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ดีนะครับแต่อาจจะทำแล้วไม่สะเด็ดน้ำ กัมพูชาก็เลยแทนที่จะ เชื่อหรือยอมที่จะยุติการรุกรานประเทศไทยก็เลยได้ใจในการรุกรานประเทศไทย การเจรจายุติการสู้รบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ทั้งทั้งที่ฝ่ายทหารไทยกำลังอยู่ในภาวะการปฏิบัติการตามกฎบัตรสหประชาชาติข้อ ห้าสิบเอ็ด คือเมื่อถูกภัยคุกคามที่พลเรือนบ้านเรือนประชาชนและชีวิตประชาชนแล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะทำลายศักยภาพสงครามของฝ่ายตรงข้าม ในดินแดนของฝ่ายตรงข้ามได้ นั่นหมายถึงการทำลายจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ใช้ยิงใส่บ้านเรือนประชาชน จรวดนั้น หก ชุดยังอยู่ ยังไม่ถูกทำลายครับ ก็เรียกว่าศักยภาพสงครามของกัมพูชายังมีอยู่ครับ
คิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงงงกันอยู่ว่าอยู่ๆรัฐบาลก็มีสปทกแล้วก็สมชก็เงียบไปเลยทั้งที่สมชน่าจะมีอำนาจเต็มทางกฎหมายแต่สมทกเนี่ยไม่มีอำนาจทางกฎหมายแล้วการเกิดสมทกเนี่ยมันเป็นลับลวงพรางของรัฐบาลหรือเปล่าเดี๋ยวคราวหน้าต้นพี่เอ๋เนี่ยมาชำแหละชำแหละคิดว่ารัฐบาลน่าจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่ภายในเดี๋ยววันสองวันนี้ติดต่อพี่เอกทีนึงแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอสมชายแสงการนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ฟังพี่เอ๋แล้วก็เหนื่อยใจนะคะเพิ่งจะรู้ว่า ทางรัฐบาลคุณแพทองธาร หรือคุณภูมิธรรมที่รักษาการอยู่ยังไม่ได้ตัดเน็ตยังไม่ได้ตัดไฟฟ้าที่ตัดไฟฟ้าที่เห็นมีข่าวเนี่ยคือตัดแค่เก้าจุดเท่านั้นเอง มิน่าทำไม call center ของกัมพูชาถึงมายังหลอกลวงเขาอีกเมื่อเช้าก็ได้รับมือถือมาเป็นข้อความนะครับไปคลิกแล้วก็สองวันก่อนก็ได้รับข้อความเรื่องเว็บพนันออนไลน์ก็มาจากกัมพูชานั่นแหละฮะตกลงเนี่ยที่เขาพูดกันว่ารัฐบาลขายชาติรัฐบาลไส้ศึกมันจริงไหมเนี่ยอ่ะไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จันสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว